สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า วันนี้กิ๋นข้าวขวายเนาะ
ข้าวขวาย
<laughs> แนะนำเมนูแก๋งผักหม
แก๋งผักหม
ใส่มะบวบ
มะบวบ น้ำพริกหนุ่ม
แล้วก็น้ำพริกหนุ่ม
พริกหนุ่ม
ใส่มะเขือส้มเหียหน้อย
แล้วก็ไอ้ฟักญี่ปุ่น <laughs> ฟักญี่ปุ่นกิ๋นน้อยๆ มันๆ น่ะ
ฟักทอง ถ้าเป๋นตังลาวเปิ้นจะฮ้องฟักคำ
เนี่ย
เพราะว่าทองเนี่ย ภาษาลาวเปิ้นฮ้องว่าคำ
เนี่ย
<laughs> มะฟักคำ ตัง
ฟักญี่ปุ่นเนาะ
ญาติตังอัน
มัน
ห้วยทรายเอามาฝาก แล้วก็อันนี้ มะน้ำ มะบวบ
มะน้ำ มะน้ำมะบวบ
อันนี้
เนี่ย นึ่ง ง่ายๆ เมนูอาหารตี้ว่าเพื่อสุขภาพเนาะ
แม่น
บ่มีมัน บ่มีหยังอะเนาะ กิ๋นง่ายๆ
ง่ายๆ
นะครับ
นี่ น้ำพริกเนี่ย นะครับ ตี้สุดละ นี่ น้ำพริกหนุ่ม ใส่มะเขือ มะเขือส้มเหียหน้อย เนี่ยนะ เหมาะ
นี่ครับ เนาะ ก็ว่านะ เฮาต้องดูแลสุขภาพเป๋นเรื่องใหญ่ ปัจจุบันถึงบอกว่าไง มีทรัพย์สมบัติหยังก็บ่
บ่เต้าสุขภาพ
บ่ว่าครับ เต้าสุขภาพ ถึงวันเนี่ยมันก็คนไอ้ โอ้ เศรษฐีมีเงินหยังก็มีความสุขครับ บนของเงินของคำ แต่สุขภาพเนี่ยเนาะ ถ้ามันเจ็บๆ ออดๆ มันมีตื้อหือก็ <laughs> ต๋านะ ดูแลสุขภาพ ปี๋นี้ 85 นะ โอ้ สุขภาพยังเหมือนเดิมอะเนาะ เนี่ย ใผ เฮาตี้มาโชว์ มานั่น บ่ใจ้ว่ามา
ใผบ่ดีไปว่าใผว่า
บ่
คนนั้นจะอายุนักอายุน้อยหยังจะใดนะ มันบ่มีใผแน่นอนอะ
ครับ เนาะ บ่สำคัญฮะ เพราะว่าสุขภาพแบบเป๋นเรื่องใหญ่ ตี้จั่งคอมเมนต์มาว่าจะโอ้นจะอี้นะ โอ้ ก็บ่ฮู้เนาะ ใผจะไปก่อนไปหลัง <laughs> บ่มีใผฮู้หรอก ถึงวันเนี้ยเนาะ มีใผฮู้แต๊ๆ นะ เนาะ บางคนว่าขนาดนี้บ่เข้าวัด โอ้ วัดนี่เฮาไปเป๋นบางเวลาเนาะ วันศีลวันตานก็ไปต๋ามนั้นเนาะ บ่ใจ้บ่ไป ไป
บ่ดีไปหลับไปนอน
บ่ใจ้ไปหลับไปนอนหั้น วัดอย่างว่านะ กิเลสก็บ่ใจ้เหมือนบ้านเฮาหมู่เนาะ เดี๋ยวนี้อย่างตี้ชาวโชว์ก็ฮู้ๆ กั๋นอยู่ ถึงวันเนี้ยเนาะ บางคนว่า โอ้ อาคาราเนี่ยบ่เข้าวัด จะไปนอนเฝ้าวัดหยัง เออ
บ้านมีหื้อนอน
โอ้ บ้านมีก็มันนอน ไปอย่างนอนอย่างวัด <laughs> วัดสำหรับเวลาไปเนี่ย จะไปร่วมเป๋นเจ้าภาพ จะไปร่วมสวด อะอย่างว่านั่นน่ะ คนวัดอะนะครับ
เปิ้นมีงาน
วันบุญก็ไปต๋ามวันเนาะ
บุญอันนั้นอันนี้
เปิ้นมีวันมาฆะ วันเวสาขะ วันศีล วันหยังเนาะ วันกิ๋นใหญ่ตานหลวง ก็ไปต๋ามนั้น แล้วก็จะว่าบ่ไปเนาะ บางคนคอมเมนต์มาว่า โอ้ย อย่างนี้เลย ก็ผมอยู่อย่างอี้มันมีความสุขอะ ฮะ แล้วเนี่ยเฮาอยู่แล้วมีความสุขอะ เฮาไปอยู่แล้วบ่มีความสุขอะ ไปอยู่มีหยัง ตี้ไหนก็จ้างเต๊อะ เนาะ อย่าไปอยู่จั๊นฟ้าวิมานหยังก็จ้าง ถ้าอยู่แล้วบ่มีความสุขเนี่ย ก็ว่าบ่ดีไปแล้ว <laughs> ครับ